สวัสดีครับกับผมนายคามินชนัน์นขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีครั้งที่115ประจำวันพุทธที่2 1ตุลาค,ม,คพม,าามพุทธศัก,กราช2563นนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโ,โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณโมพุทธายะพระพุทธตรายรัตนญาณมะณีนภราชศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังคโคยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังศีวลีจะมหาเถรังอะหังหวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังคบูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังฆาภะระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐานิธรรมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิข้าพเจ้าในคามินชั้นแนนขอตั้งสัจ์จะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่115นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระประมหาโพธิสัสตว์พระสิริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่า